ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ คืออะไร
มีอะไรเข้าไปแล้ว
ติ้วติวติ้วติวคืออะไรคะ ไม่ต้องหรอกนะ อันนี้ก็ไม่ต้องอยากให้เห็นหรอก เกิดอะไรขึ้น ตำรวจ3คัน2คัน ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ สามีก็พยายามที่จะเบี่ยงให้ดูว่า เอ๊ะ ให้เห็นว่า นี่ไง เราจะมาที่ไหนกันคะ ร้านลาวค่ะ ลาวฝั่งไหนคะที่รัก ลาวดาวทาว อ๋อไม่ใช่ ลาว
Henderson?
แฮนิสัน ที่รัก
I think. I don't know.
ที่รัก พาหนูมาตรงนี้เสร็จปุ๊บพาหนูไปร้าน Spanish ได้ไหม
Spanish ที่ไหน
ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ ที่เราเคยไป
No.
Yeah ลาวนะคะ เรามาที่ร้านลาวกันค่ะวันนี้
Mickey
ออกนอกบ้านทีไรนะคะ ถ้าเรามาทำธุระเราจะต้องมาจ่ายตลาดอาหารด้วย <laughs> ไปกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กบได้ของมาไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะคะว่ากบได้อะไรบ้างค่ะ กบมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่ากบได้อะไรมาจากร้านลาวบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้กบได้ใบแมงลักมานะคะ ไม่ค่อยสวยเลยอะค่ะ แต่ก็ต้องซื้อนะคะ อันนี้ก็คือผักแพรวนะคะ ผักชีลาวค่ะ มะพร้าวฝอยนะคะ ขูดฝอย แหนมแท่งค่ะ หน่อไม้นะคะ มีเปลือก หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ยำแหนมนะคะ อันนี้ผักนะคะ เขาให้ผักมา ได้ยำแหนมมา1กล่อง เกือบหก <laughs> รถตะแคงเกือบหกเลย แล้วที่กบอยากนำเสนอเพื่อนๆนะคะ กบไปหลายครั้งมากๆเลยนะคะ บางครั้งก็ได้กิน บางครั้งก็ไม่ได้กิน เจ้านี้เขาทำลอดช่องอร่อยมากเลยนะคะ นี่คือลอดช่องที่กบซื้อมานะคะ แต่กบซื้อมา2กล่องเลยนะคะ 5 เหรียญนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว1ถุงนะคะ ข้าวเหนียวนี้ในราคา600 600 660 หรือ
ข้าวเหนียวราคา
670 ไม่แน่ใจนะคะเนี่ยค่ะถุงนึง
960 บาทนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วกบจะไป แกะลอดช่องให้เพื่อนๆชมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ร้านนี้กบจ่ายไปทั้งหมดตีไปสัก70เหรียญนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณ 2,000 7 3 21 2,000 2,100 ค่ะ นี่ค่ะแหนมนะคะที่กบได้มานะคะกบซื้ออะไรนะ ซื้อแหนมแบบนี้มาเพิ่มนะคะแล้วกบก็หั่นขิงนะคะเนี่ย หั่นขิงแบบนี้ด้วยนะคะ น้ำลายไหลแล้วค่ะตากล้องเพราะตากล้องหิวนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะคะอันนี้ก็คือผักที่เขาแถมมาให้กับเป็นเซตนะคะ เซตยำแหนมแล้วกบจะ ปิดเอาไว้ก่อนแล้วกบจะให้เพื่อนๆชมนี้นี่กบจะให้เพื่อนๆชมนี่ค่ะที่กบไปทุกครั้งจะต้องซื้อนะตอนนี้มีเพิ่มก็คือตัวนี้แต่ก่อนกบซื้อ ยำแหนมทุกครั้งจะซื้อยำแหนมแต่ครั้งนี้ซื้ออันนี้ ลอดช่องนะคะคือ5เหรียญได้เยอะมากอ่ะ กบตกใจสามีกบว่าเอ๊ะอะไรร้องอะไรเราตกใจที่ว่า มันเยอะไงเราตกใจแต่สามีกบเอ๊ะอะไรที่เรามาทางนี้ แล้วกบจะมาอันนี้ให้เพื่อนๆในนี้ก็จะมีดูดิเพื่อนๆเอาที่เราจ๋าไหมดูดิ5เหรียญได้ตั้งเยอะมากดูดิปกติ5เหรียญเนี่ยได้แค่ นี้เนาะที่เรา3เหรียญโอเคเดี๋ยวกบจะ ตักใส่ชามนะ นี่เป็นไงเพื่อนๆน่ากินไหมคะกบนี่ชอบมากเลยทำไม่เป็นอ่ะ อันไหนที่กบซื้อแปลว่ากบทำไม่เป็นนะ <laughs> เพราะว่าเหมือนทำยากอ่ะกบก็เลยไม่ แล้วก็แบบนี้นะคะที่เรานี่ก็คือน้ำกะทิต้องให้น้ำกะทิมาแบบนี้ กบจะต้องไปเทใส่ถุงไอ้เทใส่อันนี้แล้วก็น้ำ เชื่อมแบบนี้ แล้วกบจะไปหาภาชนะนะคะเพื่อจะมาเท กบก็จะ อุ้ยน้ำเชื่อมเขาแบบสุดติ่งเลยอะ ชู ช้อนครึ่งแล้วกันถ้วยนี้ของสามี ไม่เพื่อนๆกบจะ ทำไมกบซื้อมาสองอันกบก็อยากจะทำ เมนูอื่นด้วย แล้วก็ราดด้วยกะทิ เห็นไหมคะ น่ากินไหม กบชอบมากเลยนะคะ กบชอบจริงๆ แบบแล้วราคาไม่แพงแล้วก็แบบ ดูดิเพื่อนๆ เส้นเขาสวยงามมากเพื่อนๆดูดิ แล้วก็แบบอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ น่ากินจริงๆเพื่อนๆ โอเคค่ะ กบไปละหิวแล้วค่ะ บ๊ายบายแล้วเพื่อนๆค่ะ